Mail Day ครับ จดหมายมาอีกแล้ววันนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่าข้างในเป็นอะไร สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเป็นซองจดหมายแล้วครับ แกะดูกันเลยดีกว่าข้างในเป็นอะไรก็สภาพซองก็ไม่รู้ว่าโดนแอบแกะมาหรือว่ายังไงครับ หรือว่าอาจจะเยินจากการขนส่งครับ นี่ครับ เป็นการ์ดเบสบอลครับ แต่ว่าเป็นการดีไซน์ออกมาออกแนวเรโทรครับ เป็นรูปแบบของการ์ดยุคสมัยปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ครับ โอ้โห คิดดูสิครับว่าเก่าแก่ขนาดไหน ก็กล่องมันเซตมันเป็นเซตครับ เซตนี้มีทั้งหมด ห้าสิบสอง ใบ แต่ว่าเขาจะพิมพ์ออกมาทีละ สิบสาม ใบครับ ก็คือจะสั่งได้ทีละ สิบสาม ใบมาครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้างใน ก็คือจะมีทั้งหมด สี่ เซตครับ เซตละ สิบสาม ใบ อันนี้คือเซตแรกครับ เป็นการ์ดเบสบอลก็มีเท่ากับออกมาทั้งหมด ห้าสิบสอง ใบนี่เป็นจำนวนไพ่เลยครับ แต่ว่าเขาจะทำออกมาเป็นเซตละ สิบสาม ใบนะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นตัวเซตแรกที่พิมพ์ออกมา เป็นการ์ด Celebrating เจ็ดสิบ ปีครับ โอ้โห ใบเล็กกว่าที่คิดนะครับเนี่ย คิดว่าจะใบปกติเหมือนการ์ดทั่วไป แต่พอแกะออกมาแล้ว อ้าว ไซส์มันเล็กกว่าธรรมดากว่าการ์ดทั่วไปครับ ไซส์เล็กเลย ด้านหลังก็เป็นลักษณะนี้ครับ เขาเหมือนเขาจะมี run เป็น parallel เป็นสีต่างๆด้วยครับ อ่ะ เรามาดูกันครับปึ๊บ โอ้โห นี่ครับ ดีไซน์คลาสสิกมาก คลาสสิกจริงๆครับ ก็เริ่มต้นคนแรกมาครับ number one in series ครับ Mike Trout ครับ three time all เอ็ม พี วี Award ครับ Mike Trout ก็จะเป็นข้างหลังเป็นสีแดงนะครับ อ่ะ คนต่อไปครับ Willie Mays ครับ Number two ครับ number two Willie Mays อันนี้เป็นอะไรครับ single one ของ Mike Trout เป็น home run single เป็นซิงเกิลครับ อันนี้ซิงเกิล แล้วการลำดับที่สาม เป็นของ Duke Snider Fly out ครับ เป็น Fly out นะครับ ก็ด้านหลังสีแดงกันหมด ถ้าเป็นสีอื่นนี่คือถือว่าได้เป็น parallel ป่ะครับ สีแดงกันหมด คนที่สี่ครับ Babe Ruth ครับ Double ครับ อันนี้ Double แล้วก็คนที่ห้าจะเป็น Cal Ripken Junior ครับ เป็นซิงเกิลเหมือนกันครับ ก็ด้านหลังก็จะมีบอกครับว่าอยู่ทีมอะไรครับ มีโลโก้ทีมอยู่ คนที่หกครับ Javier Baez ครับ Javier Baez Stolen Base ครับ แสดงว่าคนนี้เป็นนักกีฬาที่วิ่งขโมยเบสได้ดีสิครับ อ่า แล้วคนนี้เป็น Greg Maddux ครับ เป็นอะไรครับ เอา คนที่แปดครับ เป็น Albert Pujols ครับ Foul ball นะครับ คนที่เก้าเป็นจอร์จเบรดครับ เป็น double เหมือนกันครับ จอร์จเบรด คนที่สิบครับ ยอร์แดน อัลวาเรสครับ Hit by pitcher ครับ Hit by pitcher คนที่สิบเอ็ดครับ Wade Boggs ครับ Triple ครับ อันนี้ Triple คนที่สิบสองครับจวนโซโต้ครับ บอลครับ อันนี้บอลก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาคืออะไรครับ และคนสุดท้ายของเซตที่หนึ่งครับ คนที่สิบสามเป็นทอมซีเวอร์ครับ strike ครับ ทอมซีเวอร์ strike โอเคครับ ก็เป็นนักเบสบอล สิบสาม คนแรกที่ทำออกมาครับ ก็เอาจริงๆว่าตกใจขนาดครับ ขนาดค่อนข้างเล็กเลยครับ เล็กกว่าที่คิดไว้ เพราะจากตอนแรกที่เห็นนี่ก็คิดว่าก็น่าจะขนาดไซส์การ์ดทั่วไปครับ แต่พอมาของจริงนี่โอ้อันจิ๋วเลยครับ เดี๋ยวผมหาการ์ด การ์ดปกติ อยู่แถวนี้อ้าวผมมีการ์ด Matt Attack โอเค อ่ะ เนี่ยครับ เทียบกับการ์ด Match Attax ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานของตัวการ์ดกีฬาครับ จะเห็นได้ว่าเล็กกว่ากัน เยอะเลยครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ก็อย่าลืมครับเซตนี้ยังเหลืออีก สาม เซตจะต้อง มาครับ อีก สาม เซต คอยติดตามอีก สาม สาม คลิปที่เหลือของเซต ตัว หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง Topps นี่ครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันคราวหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยครับ แล้วก็กดปุ่มไลค์ให้กันหน่อยครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ